สวัสดียามค่ำจ้ะพี่น้องเพิ่งเลิกงานมา เพิ่งเลิกงานมาจ้ะพี่น้อง เบิ่งแคมป์ <laughs> เริ่มมาเบิ่งบรรยากาศท่าบรรยากาศเขียวแคมแถวอันนี้ พี่น้องดอกแค่หลายแห้งเลยนะเก็บไปได้กับดอกขาวจากผากพี่น้องพุ่นนะดอกแค่ขาวขาวขาวเนี่ย เออดอกแค่อันนี้คือหลายแท้ อืม เดี๋ยวให้เรากินกันจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องตอนนี้เฮากะล้วน อันใส่อันกับยานางเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเด้อ รสย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อไปก็แซ่บพริกพี่น้องเด้อ ใส่พริกเลยนะคะ เอามีดนี่ละ นะปลาเพชรเนี่ย <laughs> จะแป้งนัวครับพี่น้องแป้งนัวใส่ลงไปเลย ใส่ละเสร็จแล้วใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อค่ะเด้อแป้งนัวเด้อ อันนี้ปลาร้าค่ะพี่น้อง ปลาแดก ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วใส่ไปเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็คน คนเข้าเข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันพี่น้องอันนี้เฮ็ดเฮ็ดเม็ดเมนูเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องเห็นแบบอยากไปซื้อมาอยู่ตลาดนี่ถือถุงเดียว คือว่าพ่อข้าวคั่ว ใส่อีก
อยู่ตรงต้น
วาดบูมลงไป
ต้นแบงมะนาวไปนั่น เริ่มกูดก็ได้
อืม
ใช่ใช่ใช่
เนาะ แต่แซ่บบอ มากินอาหารอีสานเดี๋ยวผมว่ามากินอาหารไทย <laughs> อยากเราจะกินอาหารไทยอืม เราโดนเถื่อกินไข่อยู่กินตัวมือกินไม่ได้ค่ะพี่น้องอาหารไทย อืมซีมันก่อนนะ ขาดปลาแดกครับพี่น้อง ปลาร้าน้อยหนึ่งกับชูรสน้อยหนึ่ง แป้งนัวแป้งนัวพี่น้อง อืม กดเข้ากันอีก บางคนเขาว่าใส่บักนาวพี่น้องแต่พี่สาวเราใส่บักนาวด้วยพี่น้องเด้อ อืมกับผักด้วยพี่น้องเด้อนี่หอมซี่หอมแล้วก็ อัน แล้วก็อัน ยังล่ะ หอมแดงหัวค่ะอืม ก็เลยเข้ากันเลย เมนูนี่กินละกินเลยก็เคยเด้ออุ่นผมมีตู้เย็นเนาะอาจจะไม่ทราบว่ามีตู้เย็นกินให้กินหมดคืนนี้เลยนะ ค้างคืนบ่ได้ค่ะค้างคืนบ่ได้ค้างคืนเสียเลยค่ะ นี่ครับพี่น้องเสร็จแล้ว ออกมาหน้าตาแบบนี้ก็จะแซ่บบ่ค่ะ จะแซ่บบ่ แล้วนะพี่น้องหนึ่งเมนูพี่น้องหนึ่งเมนูแล้วละค่ะ ชิมก่อน อืม แซ่บแซ่บ แล้วมันเมนูค่ะ แล้วมันกินข้าวเมื่อกี้ลิสาบนพี่น้องเด้อ มีผ้ากินซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวค่ะ แต่ละกันจะพี่น้อง ซุปหน่อไม้หน่อไม้บ้านเด้อพี่น้องเนี่ย บ่แม่นหน่อไม้ดองเนี่ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิก็นะคะพอไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์ค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ